สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดดิว อริสราเผยเหตุผลออกมาโพสต์ถึงครอบครัวเว็บพนันกลายเป็นประเด็นที่ชาวเน็ตต่างออกมาพูดถึงกันสนั่นโซเชียลหลังจากที่สาวดิว อริสราได้ออกมาโพสต์ข้อความแฉชุดใหญ่ครอบครัวเจ้าของเว็บพนันรายใหญ่ที่กำลังจัดงานแต่งงานใหญ่โตจนทำเอาหลายคนต่างสงสัยถึงสาเหตุการออกมาแฉของสาวดิวในครั้งนี้ล่าสุดดิวได้ออกมาโพสต์ร่ายยาวถึงประเด็นที่เกิดขึ้นว่าสวัสดีค่ะหลายวันที่ดิวหายไปไม่ได้มีโอกาสออกมาพูดหรือชี้แจงอะไรเนื่องจากดิวติดธุระส่วนตัวมีหลายอย่างที่ต้องจัดแจงให้เรียบร้อยวันนี้มีเวลาเลยขออนุญาตมาชี้แจงข้อสงสัยและตอบคำถามบางคำถามผ่านทาง Facebook ส่วนตัวเพื่อจะได้ไม่เป็นการรบกวนคนรอบข้างตัวดิวที่ต้องมานั่งตอบคำถามต่างๆเหล่านั้นยาวหน่อยนะคะแต่อยากให้อ่านให้จบก่อนอื่นดิวต้องขอขอบคุณสำหรับความห่วงใยทั้งจากคนที่รู้จักและไม่รู้จักในการกระทำครั้งนี้ที่ดิวออกมาโพสต์แชร์ข้อมูลต่างๆเป็นความจริงขอบคุณจากใจมากๆนะคะแต่ดิวอยากจะบอกว่าดิวคิดทบทวนไตร่ตรองมาอย่างดีแล้วและตอนนี้ดิวมีความสุขปลอดภัยดีสามีดิวตัวดิวครอบครัวพวกเราทำอาชีพปกติเงินสะอาดและไม่มีอะไรต้องกังวลหลบซ่อนหรือพูดง่ายๆคือบ้านเราไม่มีอะไรที่ผิดที่ย้อนกลับมาทำร้ายเราได้เลยและดิวไม่ได้จะไม่กลับประเทศไทยนะคะกลับแน่นอนดิวขอบคุณทุกๆความห่วงใยและความเป็นห่วงในความปลอดภัยของดิวและครอบครัวนะคะจากการกระทำของดิวดิวไม่ได้ต้องการความอวยยศชื่นชมยกยอและขอชี้แจงตรงนี้ว่าดิวไม่ได้ทะเลาะกับใครและไม่ได้ต้องการอะไรจากใครจากในสิ่งที่พูดไปมากกว่าด้วยวันและเวลาที่เห็นสมควรและขอเป็นกระบอกเสียงเสียงหนึ่งที่ไม่อยากแค่เป็นคนที่รับรู้เห็นและปล่อยผ่านกับเรื่องที่ผิดและปล่อยผ่านมันไปจนเรื่องที่ผิดกลายเป็นเรื่องปกติที่สังคมมองว่าทั่วไปจนมันกลายเป็นคำว่าผิดเป็นถูกสำหรับเรื่องราวในอดีตของดิวกับใครอดีตคืออดีตที่ดิวผ่านมาและดิวไม่ขอโทษใครไปมากกว่าตัวเองไม่มีความจำเป็นต้องพูดถึงคิดกันไปไกลเพราะประเด็นมันคือแค่สิ่งที่ดิวทำดิวมีคำถามที่มีในใจตัวเองเสมอมาว่าถ้าเรารู้เราเห็นว่าอะไรที่มันไม่ดีไม่ถูกไม่ควรผิดที่ผิดทางและเราปล่อยมันไปปล่อยมันไว้แล้วเมื่อไรอะไรอะไรในสังคมและสิ่งที่เราต้องอยู่มันจะดีขึ้นสักทีดิวเชื่อว่าในมุมมองหลายคนบางสิ่งบางอย่างมันเป็นเรื่องที่เปลี่ยนยากแต่ถ้าไม่เริ่มมันก็คงไม่มีวันเปลี่ยนและเราจะต้องอยู่กันแบบนี้จริงเหรอคำถามคือถ้าจริงเด็กหรือใครก็ตามที่เติบโตมาและต้องอยู่ในสังคมที่มีอะไรแบบนี้มันจะท้อแท้แค่ไหนถ้าคนที่ทำผิดมีชีวิตที่ดีเปิดเผยตัวออกหน้าแบบปกติทั่วไป คนที่ทำดีทำถูกทำมาหากินสุจริตสู้กับชีวิตไปแต่ละวันจะท้อแท้แค่ไหนเพราะดีเท่าไหร่มันก็คงไม่ทันคนที่ทำผิดและรวยทางลัดกับสิ่งที่ผิดอยู่ดีชีวิตคนเราอาจจะอยู่ที่โอกาสและโอกาสแต่ละคนมีไม่เหมือนกันแต่ดิวเชื่อว่าคนทุกคนอยากทำดีให้ดีที่สุดให้กับชีวิตตัวเองอยู่แล้วคนทุกคนเลือกได้คำถามคือสำหรับคนที่ทำผิดที่รู้ว่าสิ่งที่ทำมันผิดและยังเลือกทำผิดกันทั้งครอบครัวและกล้าใช้ชีวิตแบบคนทั่วไปในแบบฉบับรวยผิดปกติมันถูกต้องถูกที่ถูกทางแล้วเหรออย่างไรก็ตามดิวเชื่อและมีความหวังว่ากระบวนการยุติธรรมและตำรวจไทยเก่งมีความสามารถและความเป็นธรรมมากพอที่จะจัดการแก้ไขเปลี่ยนแปลงอะไรที่ผิดให้อยู่ถูกที่ดิวเชื่อแบบนั้นนะจากข่าวที่ผ่านมาและความเปลี่ยนแปลงในหลายๆเรื่องที่ผ่านมาของประเทศเราสุดท้ายดิวอยากบอกทุกคนที่เป็นห่วงดิวให้เข้าใจดิวว่าความคิดเห็นในแง่ลบหรือโพสต์ต่างๆที่ออกมาตีกลับจากสิ่งที่ดิวทำมันไม่ได้ทำให้ดิวรู้สึกอะไรเพราะมันเป็นเรื่องปกติที่เหรียญย่อมมีสองด้านเสมอดิวเข้าใจสัจธรรมนี้ดีและไม่ขอสนใจเพราะดิวมีจุดยืนและเข้าใจตัวเองมากพอดิวทราบดีว่าสิ่งที่ทำมันค่อนข้างเสี่ยงเพราะสี่พี่น้องมีคนหนึ่งเป็นตำรวจที่ใช้เส้นสายเข้าไปก็ถือว่าเป็นผู้มีอิทธิพลตำรวจที่ขับรถสปอร์ตไปทำงานแต่ถ้าดิวไม่เสี่ยงทำทุกอย่างก็คงไม่มีอะไรที่เปลี่ยนแต่กลับแย่ลงขอบคุณทุกความสนใจขอบคุณทุกคนที่เข้าใจขอบคุณทุกคนที่ชื่นชมขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงขอบคุณจริงๆขอฝากความหวังและเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆอาตำรวจไทยและนักสืบโซเชียลคนเก่งทั้งหลายช่วยกันทำงานและสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นกับสังคมไทยนะคะขอบคุณที่อ่านมาถึงตรงนี้ฝากแชร์ด้วยค่ะปล.สำหรับคนที่มองและสนใจประเด็นในการโพสต์ของดิวให้แง่มุมอื่นดิวแค่อยากจะบอกว่าสิ่งที่สนใจมันไม่ได้ทำให้เกิดประโยชน์อะไรแต่สิ่งที่ดิวสื่อมันได้รับการแก้ไขเปลี่ยนแปลงมันเกิดประโยชน์ต่อสังคมแน่นอนค่ะ
ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าว
ขอบคุณครับ